เสียวก็คือทองคำเมื่อคืนนี้หลุด 1,600 เหรียญต่อทรอยออนซ์ไปเรียบร้อยแล้ว แต่การหลุดครั้งนี้จะลงมาลึกเหมือนหุ้นหรือเปล่า เรามีภาพของหุ้นนี้หลายคนก็ตกใจกันเหมือนกันนะคะ หลุดมาแล้วจะยังไงต่อถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเข้ารับของนักลงทุนหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณมนต์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็กังวลนะคะในสัปดาห์ที่แล้ว
กลัวไง 1,600
ค่ะ
ทางด้านของตัวหุ้นนะคะ ที่ว่าไปแตะ1,600ปุ๊บหลุดลงมาเลย
ค่ะ
ก็กลัวว่า pattern ทองจะเป็นแบบนั้นเหมือน
จะลาก
ใช่
กัน
ยาว
เพราะทองก็1,600เหมือนกันใช่
ใช่
1,600 เหมือน
ไหมคะ
ใช่
กันนะคะเอาเป็นว่า
ค่ะ
ค่ะ
สถานการณ์นะคะ โดยรวมๆแล้วมันน่าตื่นตระหนกขนาดนั้นหรือเปล่าคะ
มองว่าไม่น่าจะต้องตกใจขนาดนั้นเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตัวทองคำเองการที่ปรับตัวขึ้นมาก็คือมีข่าวอย่างในเรื่องของไซปรัสเองนะคะก็คือเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ราคาทองคำในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
สามารถดีดตัวขึ้นมายืนเหนือ 1,600 เหรียญ แล้วพอมาต้นสัปดาห์นี้ ก็ข่าวของทางไซปรัสเองถือว่าเป็นข่าวดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนคลี่คลายขึ้นมีมาตรการออกมาได้นะคะ
อืม
ประมาณ 8-9 มาตรการ มีแยก Good Bank Bad Bank
อือฮึ
ค่ะ
เลยทำให้เหมือนสถานการณ์คลี่คลายตลาดหุ้นก็เลยปรับตัวขึ้น
อืม
ทองคำเองก็เริ่ม
อืม
ย่อตัวลงมา เพราะว่า
ค่ะ
เรามองไปในเรื่องของการโยกย้ายเงินด้วยก็คือนักลงทุนมีความมั่นใจมากขึ้น ก็เอาเงินกลับเข้าไปลงในตัวหุ้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แต่ราคาทองคำเองก็เลยมีการปรับตัวลดลงมา
ค่ะ
แต่ลงมาเนี่ยค่ะ ก็ลงมาต่ำ1,600 เหรียญก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ค่ะทีนี้ปัจจัยจากนี้ที่นักลงทุนต้องจับตาจริงๆก็คุณมนต์ก็เตรียมสไลด์มาด้วยนะคะเกี่ยวกับ
ค่ะ
ค่ะ
ภาพรวมความเคลื่อนไหวแล้วก็ปัจจัยต่างๆที่ต้องจับตาคือตอนนี้เนี่ยพอลงมาแล้วถือว่าเป็นจังหวะในการที่จะเข้าไปได้หรือยังหรือว่ามีปัจจัยอะไรที่อาจจะ
อืม
ค่ะ
มาทำให้ตลาดทองคำเนี่ยมีเกิดความผันผวนอีกครั้งไหมคะ
อย่างตอนนี้เองเนี่ยคือมันมองว่าข่าวที่ยังต้องตามอยู่นะคะนอกจากปัจจัยที่
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้ก็จะมีการประกาศตัวเลขของทางสหรัฐนะคะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ยังอยากจะให้ติดตามคือยังไม่มองว่าคลี่คลายแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็คือสถานการณ์ในไซปรัสเองเพราะว่า
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการออกมาแต่เราเริ่มเห็นว่าอย่างตอนนี้เองก็เริ่มมีการประท้วงของกลุ่มนักศึกษาที่เริ่มออกมา
ค่ะ
อืม
แล้วคือเราไม่รู้ว่าจะมีการลุกลามเป็นเรื่องใหญ่ออกมาหรือ
ค่ะ
อือฮึ
เปล่าแล้วก็
ค่ะ
ยังมีผู้บริหารของธนาคารนะคะที่เป็นธนาคาร Bank of Cyprus เองที่ลาออกแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เพราะว่ากลัวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เกิดวิกฤตมาธนาคารยังปิดทำการอยู่
ยังไม่ได้เปิดนะคะ
ใช่ยังไม่ได้เปิดใช่ค่ะก็คือเริ่ม
ค่ะ
ค่ะ
เปิดวันพรุ่งนี้ดังนั้นเอง
โอ้
ค่ะ
อาจจะต้องมาดูว่าหลังจากที่เปิดทำการวันพรุ่งนี้แล้ว feedback เป็นยังไงเพราะว่าคนยังเข้าไปแห่ถอนเงินออกมาอีกหรือ
อืม
แต่เขามี limit ไม่ใช่เหรอคะว่า
เปล่า
ค่ะ
อย่างเมื่อวานยังคำนวณกับคุณมะเหมี่ยวเลยนะคะบอกว่าถ้าเราอยู่ในไซปรัสเนี่ยเขาให้
100 ยูโร
ค่ะ
ถอนมาอย่าง ATM เนี่ยกดมาได้แค่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
100 ยูโรเท่านั้นเองก็คูณกัน
ค่ะ
ใช่
ไปก็ นะ
ได้นิดเดียวใช่ค่ะ
3,000 กว่าบาทค่ะ
3,800 4,000 เอง
ค่ะ
4,000 ค่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องรอดูเพราะว่าคือก่อนหน้านี้ที่เขาไม่ได้ตั้ง limit แล้วคนเข้าไปถอนเยอะมาก
อืม
ค่ะ
จนสุดท้ายเขากลัวปัญหาเรื่อง bank run
แบงก์รัน
ก็เลยทำให้ต้องมีการตั้ง
ค่ะ
limit ขึ้นมาแล้วพอหลังจากมีการประกาศในเรื่องของมาตรการ
อืม ค่ะ
ธนาคารก็ปิดมาตลอดเลยยังไม่ได้เริ่มเปิดเลยนะคะแล้ว
ค่ะ
อือฮึ
ล่าสุดเองเรตติ้งก็มีการไปลดอันดับความน่าเชื่อถือของธนาคารทั้งเบอร์1เบอร์2ของไซปรัสเองด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เบอร์3นี่ก็ต้องเตรียมตัวจะดูแล้วคือสถานการณ์เหมือนจะดีแต่เรามองว่าเป็นในเรื่องของการ
อืม
หยุดpause ให้มันเงียบไปสักพักหนึ่งก่อนอาจจะต้องมาดูว่าอีกวันสองวันนี้จะมีอะไรที่รุนแรง
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
หรือเปล่า ซึ่งถ้ามีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามองว่าราคาทองคำยังมีโอกาสดีดตัวขึ้นมาได้นะคะ
ก็ยังเป็น safe haven อยู่
ใช่ค่ะณตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวช่วงหลังเราจะมีกราฟให้ดูด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าราคาทองคำเองโดยรวมมันยังอยู่ในกราฟใหญ่อยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวย่อยๆเองก็อาจจะต้องมาดูการลงทุนระยะสั้นค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะทีนี้ค่ะ
พูดถึงว่า ตัวไซปรัสเองนะคะหลายๆคนก็ว่าโอ้แหมมันเป็นประเทศเล็กๆมากๆเลยแต่ว่ามันจะส่งผลกระทบในภาพรวมขนาดใหญ่ได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ คือมองว่าเหมือนเป็น domino effect มากกว่าค่ะ เหมือนอย่างตอนที่เราไปดูสถานการณ์ของทางกรีซเอง
อืม
กรีซก็ถือว่าไม่ใหญ่มาก
ค่ะ
แต่เวลาที่มีปัญหาขึ้นมาคือเหมือนก็จะเป็นมาตรการในการแก้ไขของหลาย
อืม
ๆประเทศ
อืม
อย่างไซปรัสเองก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วค่ะว่าถ้าเกิดว่าทาง
ค่ะ
IMF เองทรอยกาเองมีการแก้ปัญหาโดยวิธีนี้นะคะ ก็จะทำให้เอฟเฟกกับประเทศอื่น
ค่ะ
ๆ ด้วยเหมือนกัน ก็อาจจะต้องโดนใช้วัดเป็นมาตรฐานเดียวกัน
อืม
ในการแก้ปัญหาด้วยเช่นกัน
อืม
ดังนั้นเอง
ค่ะ
เคสไซปรัสนี้ คนก็เลยจับตามองกันค่อนข้างเยอะ
จับตามากเลย
ใช้คำว่าเป็น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
template เลยนะคะก็
ใช
ค่ะ
คือถ้าไซปรัสอย่างนี้โอเคที่อื่นๆเนี่ยก็
่
ก็น่าจะต้องไปตาม
จะต้องตามไปอย่างนั้นซึ่งในที่สุด
step ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเสียงของประชาชนในประเทศเนี่ยก็อาจจะต้องเกิดการต่อต้านขึ้นมาอย่างหลายๆ
ค่ะ
ค่ะ
ประเทศสเปนเองก็ยังไม่จบเหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะเห็นว่ากว่าจะได้เงินช่วยเหลือในงวดแรกนี่ก็ประมาณ
นะคะ
ใช่พฤษภาคมค่ะ
พฤษภาคม คือระหว่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือเปล่าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แหม
ทีนี้ถ้าเรามาดูมุมมองนะคะของทางด้าน
ค่ะ
YLG เนี่ยเราดูความเคลื่อนไหวของราคาทองคำแล้วแนวรับแนวต้านเนี่ยเราให้ไว้ยังไงดีคะ
ค่ะอย่างตอนนี้เองนะคะ
ค่ะ
กรอบอย่างที่ขึ้นที่หน้าจอเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวราคาทองคำเองในสัปดาห์ที่แล้วที่เราดูเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกรอบใหญ่นะคะ ก็คือกรอบใหญ่สีชมพูส่วนกรอบย่อยก็จะเป็นเส้นประที่เป็นเส้นทแยงมุมขึ้นไปนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
จะเห็นได้ว่า
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้เองอ่ะหลุดเส้นใหญ่ที่เป็นกรอบเล็กไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเองกรอบที่เป็นแนวรับต่อไปของเขาก็จะอยู่ที่ 1,580 เหรียญ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเรามองว่านี้จะเป็นแนวรับแรกนะคะ ส่วนแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่
อ๋อ
1,616 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ
คือเรามองว่าณตอนนี้เองราคาทองคำในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ
อืม
ถือว่าแกว่งอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างแคบมาก คือเรามองว่าน่าจะยังวิ่งอยู่ใกล้ๆประมาณ
ค่ะ
1,600 เหรียญบวกลบนะคะแต่ว่าถ้า
อือฮึ
ค่ะ
มีการย่อตัวในรอบเนี่ยจะดูว่าถ้าย่อลงมาถึง 1,580 แล้วรับอยู่ไหม
ค่ะ
ถ้ารับไม่อยู่เนี่ยโอกาสที่จะลงไปถึงใกล้ๆประมาณ
อืม
1,550 ยังมีนะคะ
อืม
แ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ว่าเรามองว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นการย่อเพื่อไปต่อมากกว่า คือเรายังมองค่อนข้างบวกกับตัวราคาทองคำแล้วก็
อืม
ค่ะ
อย่างช่วงนี้เองก็ยังเราก็ยังได้ในเรื่องของค่าเงินบาทด้วยที่อ่อนค่าขึ้นมา
ค่ะ
นี่ก็เลยทำให้ถึงแม้ว่าราคาทองในประเทศต่างประเทศจะมีการย่อตัว
ค่ะ
แต่ราคาทองในประเทศปรับตัวลงไม่มากนักนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าค่าเงินบาทก็เริ่มจะอ่อนค่าขึ้นมาอย่างในช่วงต้นสัปดาห์จนถึงปัจจุบันก็ตอนนี้อยู่ประมาณ
อืม
29 บาท 30 กว่าสตางค์ได้แล้ว
ค่ะ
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 ค่ะคุณหมวยจะต้องแนะนำแยกสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนในทองคำแท่งแล้วก็ใน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตลาดฟิวเจอร์คือฟิวเจอร์อย่าไปแนะนำยาวเอาแค่วันนี้ก็พอนะคะเพราะว่าความเคลื่อนไหวนี่มันก็ดูยากเหมือนกัน
ค่ะ อ่า
ใช่ค่ะ
ฟิวเจอร์ก่อนดีกว่าแนะนำยังไง
ค่ะ
ถ้าฟิวเจอร์เองเนี่ยจะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนระยะสั้นมากๆนะคะ
คะ ค่ะ
ในช่วงนี้เองอาจจะให้นักลงทุนลอง ดูนะคะ เพราะว่า อย่างกรอบของราคาทองคำอย่างสมมติว่าถ้าฟิวเจอร์ส่วนมากจะลงทุนระยะภายในวันเลย
ค่ะ
ค่ะ
อย่างกรอบวันนี้เองก็จะวิ่งระหว่างประมาณ 1,580 จนถึง 1,610 เหรียญ อย่างถ้าขึ้นไปทดสอบประมาณ
ค่ะ
1,610 เหรียญไม่ผ่านนะคะ อาจจะเปิดสถานะ
อืม
short แล้วก็รอการย่อตัวลงมาประมาณ
ค่ะ
1,590 1,600 นะคะ
อืม ค่ะ
1,585 เท่านั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่เริ่ม cover ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นตัวทองคำแท่งเองเรายังแนะนำนักลงทุนให้รอดูอีกนิดนึงนะคะตอนนี้อาจจะเข้าบางส่วนก็ได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ราคาถือว่าโอเคอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าย่อตัวได้จังหวะที่ถูกกว่าก็สามารถทยอยสะสมเพิ่มค่ะ
อืมคือทยอยสะสมเพิ่มได้นะคะ
ค่ะเราไปดู แนวรับแนวต้านนะคะที่โค้ดออกมาเป็นราคาทองคำในประเทศ
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะที่เตรียมมาว่าจะอยู่ระดับไหนดีนะคะที่นักลงทุนบอกว่าน่าจะเข้าไปทยอยได้ถ้าหากว่ามีการปรับตัวลงมานะคะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แนวรับแรกนะคะที่ทางด้านของคุณมนได้บอกไว้ 1,580
ค่ะ
อือฮึ
นะคะราคาทองมันจะเทียบได้ประมาณไหน
ค่ะ ถ้าที่ระดับ 1,580 อยู่ที่ 21,900 บาทค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ส่วนแนวต้านนะคะที่ 1,616 เหรียญ
ค่ะ
จะอยู่ที่ 22,500 บาทค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นกรอบกว้างๆนะคะที่มองเอาไว้นะคะในตอนนี้แต่ว่าก็มีแนวที่2นะคะที่บอกว่าให้ไว้ด้วยสำหรับแนวรับ
ค่ะ ค่ะ
1,570 นะคะ
ค่ะคุณมนต์คะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของยุโรปเนี่ยคือตอนนี้เราโดนไซปรัสมาบดบังแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
อิตาลีเนี่ยนะคะตั้งแต่เลือกตั้งมายังฟอร์มรัฐบาลไม่ได้เลยแล้วจริงๆขนาดเศรษฐกิจของอิตาลีเองก็ใหญ่เป็นอันดับ3ของยุโรป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในระยะกลางเนี่ยมันจะมาเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำไหมคะ
เป็นไปได้ค่ะ แต่คือเหมือนตอนนี้เองทุกคนไปโฟกัสอยู่ที่ไซปรัสเองนะคะ
ระยะสั้น
อืม
แต่ว่าอย่างที่เราทราบกันดีก็คือในฝั่งของ EU เองมีหลาย ๆ
ค่ะ
ค่ะ
ประเทศรวมกัน ซึ่งแต่ละประเทศเอง ตอนนี้ถ้าเรามาดูในแง่ของการเงินของเขาเองแต่ละอันก็มีปัญหาค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ
อืม ค่ะ
คือเรามองว่าเดี๋ยวพอข่าวของประเทศหนึ่งเงียบ
ค่ะ
อือฮึ
ไป ก็จะมีอีกประเทศหนึ่งโผล่ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเองคือเรามองโดยรวมว่าปัจจัยของฝั่งยุโรปเองก็ยังเป็นปัจจัยที่ยังมีโอกาสกดดันนะคะ
อืม
ก็คือในเรื่องของค่าเงินยูโร
ค่ะ
แล้วก็เป็นปัจจัยที่สนับสนุนในการขึ้นของราคาทองคำได้
อืม
ถึง
ค่ะ
ค่ะ
แม้ว่าในช่วงสั้นๆนี้อาจจะมีข่าวดีเล็กน้อยอย่างในแง่ของเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐเองนะคะ
สหรัฐออกมา
ค่ะ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวเลขบ้านที่ออกมาดี
ดี ค่ะ
ตัวเลขสินค้ายอดสินค้าที่
อืม
คงทนค่ะ
ออกมาดีนะคะ แต่ก็น่าจะทำให้ส่งผลลบกับราคาทองคำในระยะสั้นมากกว่า แต่ว่า
ค่ะ
ถ้านักลงทุนในแง่ที่ต้องการลงทุนระยะยาวเนี่ย คือเรามองภาพใหญ่ภาพรวมว่าเศรษฐกิจแต่ละส่วนของทวีปโลกเนี่ยฟื้นตัวขึ้นหรือยังเราก็ยังจะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นได้ว่ายังน่าเป็นห่วงอยู่ ตัว
ค่ะ
อืม
ทองคำเองก็ยังน่าลงทุน แล้วก็อย่างล่าสุดนะคะ IMF เองก็มีการประกาศออกมาว่า ไม่ใช่ IMF ค่ะ ธนาคารWorld Gold Council มีการ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ประกาศออกมาเหมือนกันค่ะว่าตอนนี้ก็คือมีหลาย ๆ ประเทศเองที่เริ่มสะสมทองคำเพิ่มขึ้นนะคะไม่ว่าจะ
ค่ะ
อืม
เป็นอย่างรัสเซียเองก็สะสมขึ้นมาอย่างเดือน กุมภาที่ผ่านมาซื้อเพิ่มขึ้นอีกประมาณ
ค่ะ
7 ตัน อันนี้คือธนาคารกลางของรัสเซียนะคะ
อืม
อืม
ทำให้ยอดปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ประมาณเกือบๆ700 ตันได้แล้ว ตอนนี้ก็คือหลาย ๆ ประเทศก็เริ่มมีการยังเป็นในลักษณะของการทยอยสะสมทองคำอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
คือจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
ในแง่ของการที่เป็นเงิน reserve เงินสำรองของธนาคารกลางโลกเองเขาก็ยังต้องการกระจายเพราะว่าไปลงในค่าเงิน US เองก็ยังลำบากแล้วก็
ค่ะ ก็เข็ดไว้ในช่วง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซับไพรม์ <laughs> ค่ะ
ไปลงในฝั่งค่า currency ของฝั่งยูโรเองก็มีปัญหาก็เริ่มเป็นทองคำ
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าทองคำตอนนี้ถ้าเราดูนะคะหลายๆประเทศเริ่มหันมาซื้อทองคำพร้อมกับ
ค่ะ
เริ่มที่จะโยกย้ายทองคำที่เคยฝากไว้แต่ละที่
อืม อือฮึ
กลับเข้ามาลงที่ประเทศตัวเองตอนนี้คือ
อ๋อ ค่ะ
อืม
เทรนด์ลักษณะออกมาเริ่มเป็นแบบนี้นะคะ
โอ้แสดงว่าไม่ได้ไว้วางใจในภาพรวมเศรษฐกิจโลกเท่าไหร่ถึงแม้
ค่ะ
อืม
ต่อหน้าจะยิ้มยิ้มแย้มแย้มนะคะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าในใจลับหลังเองก็ยังขอความมั่นคงไว้กับทองคำเพราะฉะนั้นราคาก็
ค่ะ
อืม
ไม่น่าจะลงไปมากนะ
คือเรามองว่าราคาในแง่ของธนาคารกลางโลกที่ยังเข้ามาสนับสนุนในส่วนของทองคำเองก็เชื่อว่ายัง
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
สามารถพยุงราคาทองคำไว้ได้ค่ะ
ขอปิดท้ายวันนี้เราเจอกันคือปิดไตรมาสพอดีเพราะสัปดาห์
อ่า
ค่ะ
หน้าเราเริ่มไตรมาส2แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ภาพรวมในไตรมาสแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างตลาด
ค่ะ
อืม
ทองคำ
ไตรมาสแรกตั้งแต่ต้นมกราจนถึงปัจจุบันเนี่ยราคาทองคำยังถือว่ายังย่อตัวลงมานะคะก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เองเนี่ยถึงแม้ว่าถ้าสิ้นเดือนนี้จะมาปิดอยู่ที่ระดับประมาณ 1,600 เหรียญก็ถือว่าเป็นลักษณะของการปรับลดลงมาแต่ไม่มากนักส่วนที่กดดันทำให้ราคาทองในประเทศปรับลดลงมามากก็ยังเป็นปัจจัยของเรื่องค่าเงินบาทแต่เรา
ค่ะ อื ม
อืม
มองว่าในไตรมาสที่2เองราคาทองคำยังมีโอกาสในการดีดตัวกลับขึ้นมานะคะ
ค่ะ
โดยที่แนวต้านแรกเนี่ยก็อยู่ประมาณ 1,700 1,750 แล้วก็ในเรื่องของ
อืม
อืม
ค่าเงินบาทไตรมาสต่อไปเนี่ยน่าจะกดดันตัวทองคำไม่มากนักนะคะเพราะว่าที่เราเริ่มเห็นกระแสมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่าน
ค่ะ
อืม
มาก็คือเริ่มมีการอ่อนค่าขึ้นมา
ค่ะ
ดังนั้นเองถ้าในแง่ของการปรับตัวขึ้น
ค่ะ อืม
ของราคาทองคำในไตรมาสหน้าบวกกับการอ่อนค่าของค่าเงินบาทก็น่าจะทำให้ราคาทองในประเทศมีโอกาสปรับตัวขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ตามเทรนด์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัววงจรของราคาทองด้วยนะคะเพราะว่าตอนช่วง ปลายปีนี้ก็จะมีการปรับขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะนี่คือทิศทางที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์นะคะจาก YLG Bullion and Futures กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณมนต์คะ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะจากกันคุณผู้ชมคะไปดูสิ่งที่น่าสน